สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้คือวันพุธที่ 22 กันยายน ปี 64 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักทั่วทุกภาคของประเทศไทย ปริมาณ 70% ถึง 80% ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับสำหรับรายละเอียดกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 22 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ทั่วทุกภาคของประเทศไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง ทุกภาคของประเทศไทย เริ่มกันตั้งแต่ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ สุโขทัย พิจิตร ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม กทม และปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนัก อุณหภูมิต่ำสุด 24 องศา สูงสุด 32 ถึง 34 องศานะครับ ในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่ง และตกหนักมากบางพื้นที่ ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร นครศรีลงไปคลื่นสูง 1 เมตร ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง 2 เมตร กระบี่ลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร และนี่ก็เป็นรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 22 กันยายน ปีพ.ศ. 2564 ในเรื่องของ ฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักมาก หรือหนักมากบางแห่งทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ข้อมูลนี้ ใช้ได้ระหว่างเวลา 6 นาฬิกาถึง เวลา 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ข้อมูลนี้ได้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ